กี่ยทงเลยมาถามขาเรื่องอะไรยังม่ยังบกอยมึงคือไรเต็มี่วัมึงยังมครับเฮนี่ดอกงานตายเนี่ยมึงมีครับไปอี่ยิ่ว่ไป